แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอกล่าวเออพูดถึงผู้สนับสนุนในช่องของผมกันสักหน่อยครับผมเลยจะมาแสดงรายชื่อให้ฟังว่ามีว่ามีใครกันบ้าง และนี่ก็คือเออรายชื่อของผู้สนับสนุนเบื้องต้นครับผมก็ขอบคุณที่เออยังผู้สนับสนุนกันอยู่ครับผมนะครับอ่า ส่วนผู้สนับสนุนระดับผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็มีสองคนได้แก่นิวบีคุงแล้วก็ห้องดนตรีครูสุประชัยครับผมนะขอบคุณที่เป็นผู้สนับสนุนกล่าวถึงกันอยู่ครับผม แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสนับสนุนช่องผมสามารถที่จะกดปุ่มสมัครข้างๆปุ่มติดตามได้ผมเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทต่อเดือนก็ผมก็จะได้ป้ายสนับสนุนแล้วก็รูป emote ที่ผมวาดขึ้นมาเองครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับผม
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、にびょう、さんびょうと長く止められるようになった。今ではごびょうは止めていられる。時が止まっているのにごびょうと考えるのはおかしいが、とにかくごびょうほどだ。とジョセフ、波紋で全身ガードしているんだったな。ひゃくねんまえは血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のものよ。
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time ที วี นะครับ โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Time ที วี นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้จะเกี่ยวกับผมนะฮะพาชมกับผมแล้วก็แจก map กับผมนะฮะใน Minecraft PE หรือ Minecraft Bedrock เนาะนะฮะอ่ะ ซึ่งแบบนี้ครับผมมันก็มาจากเกมเกมดังเกมหนึ่งครับผมนะที่มีชื่อว่า Among Us ครับผมนะฮะเกมนี้กำลังมีกระแสมาแรงแล้วผมนะฮะก็คือเป็นเกมตอแหลยุคใหม่นั่นเองครับผมนะฮะจริงๆมันเกมนี้มีสักพักแล้วล่ะครับผมนะฮะก็คือ จะมีฝ่ายผู้เล่นสองคนก็จะมีฝ่ายเป็นผู้รอดชีวิตเนาะกับกับนักฆ่าครับผมนะซึ่งนักฆ่าก็วิธีก็คือทำการ สังหารผู้รอดชีวิตให้หมดส่วนเออผู้รอดชีวิตก็จะไปต้องเออเอาชีวิตรอดครับผมทำภารกิจให้เสร็จ หรือไม่งั้นก็ทำการเออโหวตหาฆาตกรครับผมนะฮะอ่ะซึ่งอันนี้ก็เป็น map นั่นเองครับผมที่เขาสร้างมาจากแปลงมาจากเกมนั้นครับผมนะฮะอันนี้สร้างโดยคนไทยด้วยนะครับเพราะมันรับภาษาไทยด้วยผมเป็นที่น่าสนใจมากๆครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราผู้เล่นเข้ามาก่อนครับผมโอเคครับผมนี่ก็เป็นข้างใน map ครับผมตอนนี้ก็กำลังรอครับผมต้องรอผู้เล่นก่อนครับผมนะซึ่งแบบเนี้ยมันเล่นเริ่มต้นได้เริ่มได้ก็ต้องกดปุ่มนี้ใช่ไหมแต่ว่าลำเนี้ย ต้องมีผู้เล่นขั้นต่ำสี่คนขึ้นไปถึงจะเริ่มเล่นแบบนี้ได้ครับผมก็ต้องทำการรอนะครับผู้เล่นเข้ามาครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะโอเคนะครับทีนี้แล้วก็มีผู้เล่นครับอย่างน้อยสี่คนตามเกณฑ์โอเคนะครับทีนี้ก็มีผู้เล่น อย่างน้อยสี่คนตามเกณฑ์ขั้นต่ำของเขาแล้วผมทีนี้ก็สามารถที่จะเริ่มเกมได้ครับผมนะฮะก็กดปุ่มครับผม ปุ๊บนี่นะฮะก็จะมีกิ้งเครดิตขึ้นมาครับผม Among ครับโดยเอ่อ เอส เค โอ เค ยู เค Gamer ครับผมนะฮะอ่ะก็สวัสดีทุกคนคุยด้วยครับผมนะฮะอ่ะ ท้ายหนึ่งครับผมดีครับนะฮะโอเคเราก็ระหว่างรอผมนะครับปุ๊บปุ๊บทีนี้ก็จะมีเครดิตขึ้นมาครับผมนี่ เอ่อเครดิตเครดิตถึงเอ่อพิวดี้บีสกับลูกมูนี่เป็นคนสร้างสถานที่ขึ้นมาแล้วก็คอปเปอร์เป็นคน dev map ครับผมนะฮะเป็นเครดิตเนาะนะครับนี่ครับผมทีนี้เราก็จะมาเริ่มครับผมนะครับปุ๊บเราก็รอผมนะครับว่ารู้ใครเป็นครับผมนะฮะ แป๊บนึงนะโปรดนะพี่เริ่มอ่านแล้วโปรดโทษทีนะโปรด โอเคทีนี้ครับผมเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็น impostor เนาะนะฮะเราก็รอผมนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นครับผมปุ๊บทีนี้เริ่มเกมมาก็จะมีตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นเอ่อเป็นปุ่มรวมเป็นปุ่มรวมไอ้ปุ่มรวมประชุมครับผมนะฮะอ่าอันนี้ก็อันนี้มันยังปิดอยู่คือยังใช้ไม่ได้ครับผมนะฮะแล้วก็ ผู้รอดชีวิตก็หน้าที่ของเขาคือทำการหาปุ่มพวกนี้ปุ่มพวกนี้ครับผมนะแล้วทำการทำภารกิจไปจนหมดครับผมนะฮะแต่ว่าเราต้องระวังฆาตกรฆาตกรสองที่จะมาฆ่าเราได้ครับผมแล้วก็ ในจุดเนี้ยเราไม่ขยับไม่ได้ครับผมนะฮะอ่าเห็นไหมฮะอันนี้ปุ๊บ ทีนี้ปุ่ม emergency ตอนนี้มันก็พอที่จะใช้งานได้แล้วแต่ผมยังไม่กดแล้วกันนะฮะมันจะเป็นการปลุกคนอื่นครับผมนะฮะโอเคทีนี้เราจะไปทำการเอ่อทำท้ายอื่นต่อก็จะมีหลายห้องครับผมที่แต่ละห้องก็จะมีบอกด้วยว่าห้องไหนชื่ออะไรครับผมภาษาไทยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับผมนะฮะอ่ะ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ห้องแอดมินครับผมนะครับเปิ๊บเปิ๊บนี่มีแผนที่ครับผมนะฮะดูแผนที่ได้นะฮะ อู้นี่คือแผนที่ของแบบนี้นะฮะอ่ะประมาณนี้ครับผมแต่มันดูใกล้ๆไม่ได้นะดูลำบากนิดนึงครับผมห่างๆนะฮะอ่ะ มัน new quest ในห้องนี้ไหมครับผมนะครับต้องหาปุ่มปุ่มไหมถ้ามันไม่มีปุ่มก็แสดงว่าไม่ต้องทำเอ้ยเจอแล้วปุ่มแล้วผู้ชมเจอปุ่มก็ต้องทำทำนะฮะปุ๊บ โอเคกำลังอัปโหลด Data ครับผมนะฮะอ่าก็ต้องระวังครับผมระแวงไปครับผมปุ๊บ นี่ตรงนี้มันเป็นท่อของฆาตกรฆาตกรสามารถจะเออเปิดปิดลงท่อนี้ได้แต่เราทำไม่ได้ครับผมก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ โอเคเราก็ไปต่อผมปุ๊บอันนี้ออกมาจากแอดมินเนาะ ปุ๊บอันนี้ห้องอะไรเนี่ยผู้ชมห้องห้องเก็บของสักอย่างผมจำไม่ได้เหมือนกันที่มันทิ้งขยะนะฮะอ่ะ โอเคนี่ห้องอะไรเอ่ยครับผม ปุ๊บมีคนมาผู้ชม นายเป็นฆาตกรหรือเปล่า นายเป็นฆาตกรหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมนะฮะโอเคเขาไม่ใช่ฆาตกรครับผมแล้วก็ไปต่อครับผม ตรงนี้ทำภารกิจหน่อยครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับผมนะฮะบนกันมือเข้ามาแล้วผมนะฮะโอเคห้องนี้ ห้องไฟตอนนี้ยังไม่มีใครทำอะไรเนาะนะครับก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับผม โอเคซ่อมไฟ ปุ๊บนะฮะซ่อมไฟครับผมนะซ่อมสายไฟอยู่ผู้ชม อ้าวผมโดนฆ่าไอ้ดำเป็นผู้ชมนะฮะอ่ะทีนี้ผมตายผม เออทีนี้ผมต้องรอดูว่ามีใครกด emergency emergency ไหมผู้ชมครับ โอเคเป็น spectator แล้วทำไมผมตาบอดเนี่ยผู้ชมตะวันดายผมเป็นคน report ครับผม นี่ผมปิดโดนปิดเอาดีฟรีแสดงว่าเมื่อกี้เราตายกันหมดเลยเหรอนะฮะโอ้โห impostor โคตรเก่งครับผมนะฮะเรียบร้อยครับผมนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็มีอีกตาหนึ่งผู้ชมตอนนี้มีผู้เล่นห้าคนแล้วผมนะครับอ่ะสี่คนนะผมนะฮะเดี๋ยว โอเคนี่ก็เดี๋ยวเราดูไปครับผมเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เริ่มกดโหวตเลยเลยผู้ชมฮะอ่ะ โอเคครับผมมาแล้วครับโอเคครับผม เมื่อกี้คนออกหรืออะไรไม่ได้มั่นใจเกิดอะไรขึ้นก็ผมนะฮะยังยังไม่ได้ฆ่าใคร เกมแพ้เฉยแสดงว่าเมื่อกี้ฆาตกร sabotage สักอย่างเราเราทำภารกิจไม่ทันก็เลยแพ้ผมนะฮะอ่ะทีนี้เราจะอีกรอบหนึ่งครับผมนะฮะทีนี้เราจะลองใหม่ครับผม ปึ๊บนี่ผู้เล่นสี่คนเหมือนเดิมก็มีเครดิตเหมือนเดิมครับผมนะฮะอ่ะ เราก็รอครับผมนะฮะ เอ้ยแล้ว ไอ โอ พี เป็นเหรอนะฮะยังไม่ฆ่าใครนะผมนะฮะ แต่เหมือนทำ quest ไม่ทันนะผมน่าจะน่าจะไม่มีใคร sabotage สักอย่างครับผมโอเคทีนี้เกมก็จะเริ่มเนาะ คือเหมือนเดิม เก็บ item ก่อนเนาะนะครับโอเคครับผมเก็บ item แล้วไงต่อครับผมนะฮะ จริงๆผมอยากผมอยากเล่นเป็นฆาตกรบ้างอ่ะออกเป็นเอ็มม่วงอ่ะเนี่ยออกเป็นสีม่วงเหรอ โอเคครับผมผมอยากเป็นฆาตกรบ้างอ่ะเออ จริงๆยังไม่ทันได้โหวตเลยตายแล้วนะฮะโอเคครับผมต้องรีบไปดึง ใครเป็นฆาตกรกันนะ โอเครีบนิดนึงเต็มนะฮะอาจจะต้องรีบนิดนึงผู้ชมฮะ โอเคเหมือนเดิมตรงนี้ยังล็อกอยู่ครับผมนะฮะยังทำอะไรไม่ได้ครับผมนะฮะ Emergency Meeting กำลัง cooldown อยู่ครับผู้ชมครับ คุณไม่สามารถเล็กในขณะนี้ครับผมนะฮะโอเคเราก็ซ่อมก่อนครับผมปึ๊บ โอเคเสร็จแล้วผมนะครับ โอเคนี้ quest สแกนนะผมนะสแกนสแกน ถ้าเกิดเราสามารถฆาตกรมาสแกนตรงนี้ได้ที่เฟียวมากผู้ชม โอเคภารกิจเสร็จต่อไปครับผม อันนี้ผมต้องบอกก่อนผมจะลอง test ละกันนะผมกลัวผมตายแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ลองไงนะฮะอ่ะ Visiting Ready นะฮะผมจะลองให้ดูระบบการโหวตครับผมนะฮะอ่ะ โอเคอันนี้ผมลองทดสอบการโหวตนะฮะ นี่ครับผมก็ต้องถูกส่งเข้ามาในห้องครับผมแบบนี้นะฮะก็เราสามารถจะเลือกหมายเลขเป็นการโหวตแล้วก็จะมีเอ่อบอกว่าใครเป็นอะไรกันบ้างครับผมนะครับเรามีเวลาสี่สิบ วิในการโหวตครับผมนะครับนี่อันนี้จะบอกห้องผมอยู่ห้องหมายเลขสามเนาะ E O P I E E I O P อยู่ห้องสองติ๊บอยู่ห้องหนึ่งแล้วก็โปรแกรมเมอร์อยู่ห้องสี่ครับผมนะฮะอันนี้ผมทดสอบไปเฉย ทดสอบครับผมทดสอบระบบนะฮะอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ บอกเขาไปก่อนครับผมนี่ผมทดสอบอยู่ครับผมสามารถที่จะพิมพ์แชทคุยกันได้ในวันนี้เวลาสี่สิบวิครับผมนะฮะอ่ะ ทีนี้เราสามารถจะเลือกใครเลือกคนในห้องครับผมนะฮะว่าห้องไหนเป็นใครครับผมนะฮะอ่ะ เราจะเป็นหนึ่งเนาะนะครับนี่ผมก็จำห้องนี้ได้เหมือนกันครับผมผมอยู่เอ่อห้องที่ อ่าอยู่ห้องที่สามเนาะนะครับอ่ะ โอเคครับผมซึ่งถ้าเกิดการ skip ก็ทำการรอครับผมรอจนเวลาหมดก็จะเป็นการ skip ครับผมนะฮะอ่ะแต่ถ้าใครอยากโหวตก็สามารถจะโหวตได้ก่อนครับผมนะแค่หนึ่งเสียงคุณก็มีค่าแล้วผมนะฮะอ่ะผมจะลองโหวตหมายเลขสี่คุณผู้ชมฮะขออภัยนะเพื่อนนะครับ โอเคลองดูผู้ชมครับใครเป็นผู้ชมครับผมงงหมดแล้วผมนะฮะ โอเคผมลองดูว่าผมซิถ้าเกิดมีใครโหวตหนึ่งคนเนี่ยครับผมมันก็จะมีเสียงขึ้นมาครับผมนะฮะอ่ะอันนี้รอให้ดูนะ เราก็รอเวลาหมดครับผมอ่ะต้องรอตรงนี้หน่อยนึงผู้ชมครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับผมอันนี้อ้าวโปรดโดนโหวตเหรอ โปรดโดนเหรอมีคนโหวตโปรดผู้ชมตายเลี้ยว โปรดแตกไหมเนี่ยโปรด โปรดไม่ใช่ impostor <laughs> ผมว่าไม่ติปก็ อี โอ พี แหละนะฮะคนละคนหนึ่งครับผมนะฮะโอเคครับผม โอ้โปรดกูโดนโหวตออกผมอุตส่าห์ไม่โหวตโปรดว่าสตีฟเป็นแน่ๆเลยมันก็ อี โอ พี โอเคนี่ผมต้องรีบทำภารกิจแล้วนะฮะ impostor มันเหลือ impostor เขาได้เขายิ้มกุ้มกิ่มแล้วผู้ชมฮะ ยิ้มกุ้มกิ่มที่มุมปากนะฮะ โอเคเลยทุกคนตามผมมาหมดอะระแวงกว่าจริงๆใครเป็นฆาตกรผู้ชมสเกลคลิปมาอยู่ไหม นั่นมันมันมันลอดตุดผมจนได้ผู้ชมเอาโอเคอันนี้เราแพ้ผมเพราะว่า impostor เป็นฝ่ายชนะอะไรประมาณนี้ครับผมนะฮะโอเคเนาะ ก็โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา จบคนนี้ก่อนแล้วกัน impostor คงอาจจะยังไม่ได้เล่นครับผมนะฮะเนื่องจากว่าอ่าเวลาจะไม่พอครับผมนะฮะก็สำหรับ ใครใครสนใจลงแบบนี้ผมจะทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ใต้คลิปละกันนะผมนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะช่อง subscribe สำหรับคลิปนี้ผมตัวแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊าย